โอ้ย แกจะรวยแล้วเว้ยนางแอนเอ้ย
เป็นไงบ้างทุกคน ทำงานถึงไหนกันแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเสร็จกองนี้ก็จะไปกองอื่นต่อเลยค่ะ
แล้วเธอล่ะ ใกล้เสร็จหรือยัง
เออใกล้เสร็จแล้วค่ะ
แต่ที่ฉันเห็นเนี่ย ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะ คนอื่นเนี่ยเขาใกล้เสร็จแล้วอ่ะ นี่เธอตั้งใจทำงานหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะดิทำงานช้าแบบเนี้ยกินแรงคนอื่นนี่หว่า
เฮ้ย พูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ หาว่าฉันไม่ทำงานเหรอ
แล้วมันเป็นอย่างที่คนอื่นพูดหรือเปล่าล่ะ
อ่ะเฮีย คิดว่าเป็นหัวหน้าเนี่ยแล้วจะพูดยังไงก็ได้งั้นเหรอ เออถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่ทำแล้วเว้ย ลบ
ช่างเถอะทุกคน ผมว่าเราทำงานต่อดีกว่า
ค่ะ
โหคิดว่าฉันจะง้อเหรอยังไงฉันก็รวยแล้วโว้ย <laughs> เว้ย นางแอนเอ้ยจู่ๆก็เป็นเศรษฐีแล้วโว้ยบุญแกนี่มันเยอะจริงๆเลยไม่ต้องเป็นคนงานเผาถ่านอีกต่อไป ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ อุ้ยทอง ถ้าเกิดว่าทองสองก้อนเนี้ยต้องขายได้เยอะแน่ๆเลยอะเราต้องรวยแน่ๆเลยไปลงรับจำนำดีกว่า ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
ทิ้งงานไว้แบบนี้ได้ยังไงเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบเลย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันทองนี่ มาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันเอาทองมาขายอะค่ะ
ได้ค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ
นี่ค่ะ รับรองเลยค่ะว่าเป็นทองแท้แน่นอนเพราะว่าฉันเจอในกองถ่านถ้าเกิดว่าเป็นทองปลอมเนี่ยป่านนี้คงไหม้ไปหมดแล้วล่ะค่ะ
งั้นดิฉันขอไปตรวจสอบสักครู่นะคะ
ค่ะ รวยแล้วเว้ยน้องแอน
เจ้านายคะ
นี่เธอ เข้ามาในห้องทำงานของฉันเนี่ยทำไมถึงไม่เคาะประตูก่อนฮะ
ฉันขอโทษค่ะ แต่ว่า ฉันเจอทองในกองถ่านนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร เลยคิดว่าเจ้านายเนี่ยน่าจะทำตกเอาไว้หรือเปล่าคะ
ดูสิ ในเมื่อเธอไม่มั่นใจว่าเป็นของใครเนี่ยทำไมเธอถึงไม่เก็บไว้เองนะฮะ เอามาให้ฉันทำไม
ก็มันไม่ใช่ของฉันนี่คะ อีกอย่างฉันเจอในโรงงานของเจ้านาย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นของเจ้านายค่ะ
เธอนี่ซื่อสัตย์จริงเลยนะ ฉันนี่ มองคนไม่ผิดเลยจริงๆ
นะพี่นะ พี่ไปเบิกมาก่อนได้ไหมอ่ะ ฉันต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมจริง
ไม่ได้หรอกนะพลอยชิ พี่ทำงานอยู่ยังไม่ถึงปีเลยอะจะให้พี่ไปขอเบิกเงินล่วงหน้าตั้งสามเดือน แบบนี้มันเอาเปรียบนายจ้าง แล้วก็คนงานคนอื่นเขานะ
ๆ โหพี่ แต่ฉันเป็นน้องพี่นะ พี่ทำเพื่อฉันแค่นี้ไม่ได้เหรอ
ก็ถ้าพี่ไปขอเบิกเงินล่วงหน้ากับนายจ้างได้ คนอื่นเขาก็ทำได้ แล้วถ้าคนอื่นเขาทำแบบพี่กันหมดอะแบบเนี้ยนายจ้างเขาจะทำยังไงอะแกเคยรู้บ้างปะ
ก็ช่างหัวนายจ้างพี่สิ ทำไมพี่ต้องแคร์คนอื่นมากกว่าน้องสาวตัวเองด้วย
ก็ถ้านายจ้างเขาอยู่ไม่ได้อะพี่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน อีกอย่างนะพลอยชิ แกเองก็โตแล้วอะเวลาว่างก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าแกอยากเรียนมหาลัยจริงๆเนี่ย แกก็ไปหางานพาร์ทไทม์ทำสิ จะได้แบ่งเบาภาระพี่ ไม่ต้องมาแบมือขอเงินแบบเนี้ย
โอ๊ย ก็ได้ พอพี่คิดแบบนี้ไง พี่ถึงเป็นแค่คนงานเผาถ่านอะ
เชี่ย ช็อกโกแลตเหรอวะเนี่ย
ขอโทษนะคะ ที่นี่รับซื้อแต่ของมีค่า ไม่ได้รับซื้อของกิน เอาคืนไปด้วยค่ะ
โอ๊ย อะไรวะเนี่ยนึกว่าทองแท้ที่ไหนได้ เป็นช็อกโกแลตเหรอวะเนี่ย โอ๊ยไม่น่าปากแจ๋วลาออกจากงานเลยแล้วทีเนี้ยจะเอาอะไรกินวะเนี่ย โอ้ แล้วช็อกโกแลตสองอันเนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ย
เจ้านายรู้ได้ยังไงคะว่านั่นมันเป็นช็อกโกแลตไม่ใช่ทองอะค่ะ
จะไม่รู้ได้ไงล่ะ ฉันเป็นคนซื้อเองมากับมือเลยนะ
อ๋อ ฉันก็นึกว่าทองซะอีกอะค่ะ ขอโทษนะคะที่ฉันเข้าใจผิด
เธอไม่ต้องมาขอโทษหรอก อ่ะ เอาไป ฉันให้
ให้ฉันเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ
ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย นั่นเธอทำอะไรอ่ะ
อ้าว เจ้านายไม่ได้ให้ฉันกินเหรอคะ
กินได้ยังไง ทองนี้มันเป็นทองแท้
ฮะ ทองแท้ แล้วเจ้านายให้ทองแท้ฉันทำไมคะ
ก็เพื่อตอบแทนความซื่อสัตย์เธอไง
หมายความว่ายังไงคะ
อันที่จริงเนี่ยฉันตั้งใจจะเอาทองคำเนี้ย เป็นโบนัสให้กับคนงานยังไงล่ะ อ่ะ พี่ฝากทำตามที่สั่งด้วย
พี่อุ้ย นี่มันช็อกโกแลตแท่งนี่พี่ ไม่ไม่ใช่ทองจริงซะหน่อยอะ ไหนพี่บอกว่าจะสุ่มให้โบนัสคนงานพี่เป็นทองแท่งไง
ก็ใช่นะสิ ก่อนที่ฉันจะให้ของมีค่าขนาดนั้นเนี่ย ฉันก็ต้องทดสอบก่อนว่า ใครกันเนี่ยที่คู่ควร
อ๋อ งั้นก็หมายความว่าพี่จะใช้ไอ้ช็อกโกแลตทองปลอมเนี่ย พิสูจน์ความซื่อสัตย์ของคนงานพี่ใช่ไหม
ถูกต้อง เข้าใจแล้วเนี่ย ก็ทำตามที่พี่สั่งด้วยแล้วกันนะ ฝากด้วยล่ะ
ที่แท้เจ้านายก็เอาช็อกโกแลตเนี่ยมาทดสอบความซื่อสัตย์ของคนงานเหรอคะ
ใช่ และคนที่ซื่อสัตย์ที่สุดเนี่ย ก็ได้ทองคำนี้ไป และคนคนนั้นก็คือ เธอไงล่ะ รับไปสิ
นี่ ฉันได้ทองเป็นโบนัสจริงๆเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ